สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะแนะนำนะครับ เป็นสัญญาณกันขโมยครับ ที่ติดกับตรงประตูหรือหน้าต่างนะครับ คือ รุ่นเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับ ก็ไม่เคยแนะนำพวกสัญญาณแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็ปกติแล้วพวกสัญญาณกันขโมยเนี่ยเขาจะใช้ถ่านนะครับ เป็นถ่านแบบถ่านนาฬิกา ถูกไหมครับ ที่เป็นก้อนเล็กๆนะครับ พอมันหมดแล้วเนี่ยมันหายากนะครับ แต่เจ้าตัวรุ่นเนี้ยไปเป็นถ่าน แบบ สาม เอ นะครับ เป็นถ่านแบบนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็ใช้ถ่านชาร์จก็ได้นะครับ พอหมดปุ๊บเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนมาชาร์จนะครับ มันหาเปลี่ยนง่ายนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เสียงดังไหมก็เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เนี่ยเสียงดังเหมือนรุ่น เก่าๆครับ แต่ข้อดีก็คือ มันใช้ถ่าน สาม เอ ไม่ได้ใช้ถ่านแบบนาฬิกานะครับ ก็สนใจเนี่ยก็สั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ